Granny's Got Talent เรื่องราวเริ่มต้นที่คุกแห่งหนึ่ง ป้าคนนี้เธอใช้ชีวิตอยู่ในคุกมานานหลายปี เพราะไม่มีเงินจ่ายหนี้ นี่คือวันสุดท้ายก่อนที่เธอจะออกจากคุก เธอก็คุยโม้เกี่ยวกับความสำเร็จของลูกๆของเธอให้คนอื่นฟัง ลูกคนโตทำงานที่บริษัทชื่อดัง ส่วนลูกคนเล็กเป็นถึงนักดนตรีชื่อดัง ถึงแม้ลูกทั้งสองเกิดจากสามีคนละคน แต่พวกเขาก็ได้ความเก่งกาจจากป้าไป วันต่อมา ป้าได้ออกจากคุก แต่กลับไม่มีใครเลยที่มารอรับป้า เธอตัดสินใจนั่งรถไฟกลับ แต่ในระหว่างนั้น เธอได้เห็นชายแก่กำลังยืนด่าผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ ผู้หญิงคนนั้นไม่กล้าจะพูดหรือว่าทำอะไร ป้ารู้สึกทนไม่ไหวจึงได้ด่าชายคนนั้นกลับแทนเธอ และเมื่อป้าด่าออกไป คนทั้งขบวนถึงกับสตัน คำด่าของป้ามันแรงและรัวที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยได้ยิน มันรุนแรงจนทำให้ชายแก่วิ่งหนีแทบไม่ทัน ตัดมาที่ลูกชายคนโตของป้า เขาทำงานที่บริษัทชื่อดังก็จริง แต่เขาก็เป็นแค่พนักงานทั่วไป แถมเขายังโดนเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้งเป็นประจำอีกด้วย สมัยเด็ก เจ้าหนี้ของป้าตะคอกใส่เขาเป็นประจำ เขายอมคนมาตลอดนับจากนั้น พอป้าติดคุก เขาก็ถูกส่งไปยังบ้านเด็กกำพร้า เขาทำงานอย่างหนักมาตลอด เพื่อหวังว่าสักวัน เขาจะทำให้ลูกและภรรยาของเขามีชีวิตที่ดีขึ้น เรื่องตัดมาที่สื่อแห่งหนึ่ง พวกเขาเพิ่งปิ๊งไอเดียสุดแจ่มขึ้นมาได้ พวกเขาจะทำรายการที่ให้คนมาด่ากันแบบไม่เซ็นเซอร์ โปรดิวเซอร์จึงได้รับมอบหมายให้ไปหาคนที่ด่าเก่งๆมาออกรายการ ทางด้านลูกชายคนเล็กของป้า ตอนนี้เขาเป็นคนว่างงานและอาศัยอยู่กับภรรยา พวกเขาได้รับป้ากลับมาอยู่ด้วย ไม่ใช่พวกเขากตัญญู แต่พอป้ามอบเงินให้ เธอมีเงินอยู่บ้าง เพราะติดคุกแทนการจ่ายเงินไปแล้ว ต่อมา ป้าพบว่าเจอลูกชายคนโตของเธออยู่ที่ไหน เธอรู้ดีว่าเขาเกลียดเธอมาก แต่เธอก็ยังอยากพบเขาอยู่ดี ป้าเลยไปสมัครงานเป็นแม่บ้าน ในตึกที่เขาอาศัยอยู่ ในวันต่อมา ป้าก็เดินทางไปที่นั่น งานแม่บ้านนั้นถือว่าหนักมากสำหรับคนอายุเท่าเธอ แต่ว่าป้าก็ไม่บ่นสักคำ เพราะอย่างน้อย เธอก็ได้เจอลูกชาย ลูกสะใภ้ แล้วก็หลานของเธอ หลายวันต่อมา โปรดิวเซอร์ได้ออกเดินทางเพื่อตามหาคนที่ด่าเก่งๆ แต่เธอก็ไม่เจอเลยสักคนที่ปากแซบขนาดนั้น ในที่สุด ป้าก็ได้เจอกับลูกชาย แต่เขากลับทำเป็นไม่สนใจเธอ และขึ้นรถไปกับผู้บริหาร ผู้บริหารรู้สึกคุ้นหน้าป้า เขานึกถึงไปตอนที่เขาติดคุก เขาได้เจอกับคุณป้าใจดีคนหนึ่งที่ช่วยเขาไว้ เธอด่าเขาที่พยายามฆ่าตัวตายจนได้สติ เขาไม่มีวันลืมเหตุการณ์ในวันนั้น ถ้าไม่มีเธอ ป่านนี้เขาคงตายไปแล้ว ในค่ำคืนนั้น ป้านอนไม่หลับ ทุกครั้งที่เธอหลับตาลง เธอก็จะเห็นลูกชายยืนด่าเธออยู่ต่อหน้า ป้าก็เลยออกมาเดินเล่นเพื่อผ่อนคลาย พอเห็นว่าไม่มีใคร เธอเลยตะโกนด่าออกไปเพื่อระบายอารมณ์ ในระหว่างนั้น โปรดิวเซอร์ที่กำลังเซ็งก็เกิดได้ยินเข้า แต่ด้วยความที่มันดึกมาก เธอเลยหาไม่เจอว่าสุดยอดคำด่านั้นมาจากใคร ในวันต่อมา โปรดิวเซอร์ก็ยังไม่ละความพยายาม เธอถึงขนาดมากางเต็นท์รอที่สวนสาธารณะ เผื่อว่าเจ้าของคำด่านั้นจะกลับมา ในวันต่อมานายยายของลูกชายคนโตเธอได้เอาครูภาษาอังกฤษมาทดสอบป้า แม่บ้านที่นี่ต้องพูดภาษาอังกฤษได้ เธอเลยสงสัยว่าป้าดูไม่น่าพูดอังกฤษได้ และเพียงไม่กี่นาทีครูก็จับได้ว่าป้าโกหก เธอไม่รู้ภาษาอังกฤษสักนิดเลยด้วยซ้ำ แม่ยายรู้สึกโกรธมากและจะไล่เธอออก แต่ภรรยาของลูกชายคนโตก็ห้ามไว้ เธอไม่ได้ต้องการคนพูดอังกฤษได้สักหน่อย แถมป้าเองก็ทำงานได้ดีอย่างไร้ที่ติอีกต่างหาก ป้าเดินทางกลับไปที่บ้านลูกชายคนเล็ก และเธอก็พบว่าเขากับภรรยากำลังมีปัญหากัน เพราะลูกชายเอาเงินที่ป้าให้ไปเล่นพนันจนหมดตัว เขาได้มานั่งคุยกับป้าที่สวนสาธารณะ เขาบอกว่าเขาต้องการเงินมหาศาลเพื่อมาจ่ายหนี้พนัน และในตอนนั้นเอง โปรดิวเซอร์ก็มาเจอป้าพอดี เธอจำเสียงป้าได้ เธอจึงรีบติดต่อป้าไปเพื่อให้ชวนออกรายการ ตอนแรกป้าก็ไม่ยอมไป แต่โปรดิวเซอร์ก็ตื้อไม่หยุด จนในที่สุดป้าก็ยอม เธอทำเพื่อเงินรางวัลหนึ่งล้าน และในที่สุดรอบออดิชั่นของรายการแข่งด่าก็เริ่มขึ้น คนส่วนมากไม่ผ่านเข้ารอบ เมื่อป้าได้ขึ้นเวที เธอรู้สึกปวดตาจากสปอตไลท์ที่ส่องมาทำให้เธอพูดไม่ออก คนดูก็ต่างเชียร์ให้เธอพูด กรรมการคนหนึ่งก็ล้อเลียนเธอเรื่องความแก่ นั่นทำให้ป้าโกรธ เธอเริ่มด่าจัดเต็มใส่กรรมการคนนั้น พอได้ยินทักษะการด่าของเธอ กรรมการทุกคนจึงให้เธอผ่านทันที แม่ยายของลูกชายคนโต เธอไปหาภรรยาผู้บริหารเพื่อเอาใจ ระหว่างรอพวกเขาก็บ่นกันเรื่องป้า เธอเผลอทิ้งใบสมัครของป้าไว้ แม่ของภรรยาผู้บริหารมาเห็นเข้าพอดี เธอจำป้าได้ ป้าคือเพื่อนเก่าที่เธอเคารพเป็นอย่างมาก เธอนี่แหละที่เป็นคนขโมยเงินป้าจนป้าไม่มีเงินจ่ายหนี้ เธอรู้สึกแย่ที่ทำให้ป้าต้องเจอเรื่องแบบนี้ เธอจึงได้วางแผนเพื่อไปพบป้าและขอโทษป้า ในวันต่อมาหลังทุกคนออกไปทำงาน เธอได้ใช้เวลากับหลานชายในที่สุด เธอรับหลานมาและพาไปเที่ยว พ่อแม่ยุ่งตลอดหลานเลยแทบจะไม่เคยได้ไปเที่ยวเลย ทั้งสองได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างสนุกสนาน และพอภรรยาของลูกชายคนโตกลับมาถึง เธอก็ตกใจอย่างมากที่เห็นลูกเธอกินข้าวด้วยตัวเอง ลูกไม่เคยฟังเธอเลยสักครั้ง แต่ว่าป้ากลับทำได้ แถมป้ายังสอนวิธีเลี้ยงลูกมากมายให้อีกด้วย เธอจึงได้เริ่มประทับใจในตัวของป้าและไม่ไล่ป้าออก ในวันต่อมา รายการด่าก็เริ่มถ่ายทำ ป้าสามารถด่าชนะผู้เข้าแข่งขันทุกคนมาได้ ไม่ว่าจะปากจัดมาจากไหน เมื่อพวกเขามาเจอป้าด่าก็ต้องล้มทั้งยืน บางคนถึงกับกลัว บางคนถึงกับร้องไห้ สลบไปเลยก็ยังมี ขนาดคนที่ล้อเลียนเธอจนเกือบแพ้ เธอก็ยังพลิกกลับมาชนะได้ และหลังรายการวันแรกจบ เธอก็กลายเป็นผู้ชนะ ผู้คนมากมายต่างชื่นชอบในตัวป้า และก็เพราะเธอนี่แหละที่ทำให้เรตติ้งและยอดเข้าชมรายการพุ่งกระฉูด แม่ของผู้บริหารเองก็เห็นเธอจากรายการนั้น ป้ายังคงทำงานเป็นแม่บ้านต่อไป เธออยากคืนดีกับลูกชายคนโตให้ได้ ระหว่างทำความสะอาด เธอก็ได้เจอรูปเก่าๆของเธอที่โต๊ะทำงานลูกชาย มันทำให้เธอคิดว่าสักวันลูกชายจะยกโทษให้เธอ ในวันต่อมา แม่ของผู้บริหารได้มาพบป้า เธอขอร้องให้ป้าอภัยให้กับสิ่งที่เธอทำไป ซึ่งป้าก็ยกโทษให้ แถมเธอก็ยังไม่ต้องการเงินคืนอีกด้วย รายการแข่งด่าตอนที่สองได้เริ่มต้นขึ้น ป้าต้องปะทะกับแรปเปอร์ที่แรปด่าเธอไม่หยุด แต่นั่นก็ทำอะไรป้าไม่ได้ เธอจับไมค์แล้วก็แรปด่ากลับจนเขาหนีไปในที่สุด รายการได้โด่งดังเป็นพลุแตกหลังออกอากาศตอนที่สอง เจ้าของช่องก็เลยส่งคนไปตามสืบอดีตของป้า เพื่อให้คู่แข่งมีเรื่องมาด่าและต่อกรกับเธอได้ วันหนึ่ง ขณะที่ป้าไปตลาดกับภรรยาของลูกชาย เธอเห็นพ่อค้าคนหนึ่งกำลังทำร้ายร่างกายลูกน้อง ป้าเลยด่าจัดเต็มใส่เขาไป ผู้คนจำเสียงเธอได้และเข้ามามุงดูป้า เธอเลยรีบหลบแล้วก็หนีไปก่อนจะวุ่นวาย ความสัมพันธ์ของป้ากับภรรยาลูกชายดีขึ้นเรื่อยๆ ทางด้านลูกชายคนโตเอง ในที่สุดเขาก็มีเงินมากพอจะซื้อบ้านตามความฝันได้แล้ว เขาตัดสินใจซื้อบ้านสามห้องนอน เผื่อว่าป้าจะมาอยู่กับเขาด้วย ตอนนี้เขาเองก็เริ่มเปิดใจให้เธอบ้างแล้ว ในรายการด่าตอนที่สาม ป้าต้องเผชิญหน้ากับทนายปากจัด ทั้งคู่ถูกจับให้เล่นบทสามีภรรยาที่ทะเลาะกัน ป้าได้ล้อเลียนเรื่องขนาดน้องชายจนเขาอับอาย และเธอก็กลายเป็นฝ่ายชนะ ทนายอับอายเป็นอย่างมากต่อการพ่ายแพ้ เขาจึงพยายามหาทางที่จะแก้แค้นป้า เขาขุดคุ้ยประวัติจนรู้ว่าเธอเคยติดคุกและทิ้งลูกชายไป พอข่าวแพร่กระจายออกไป หลายคนก็เริ่มไม่พอใจกับการกระทำของป้าในอดีต เจ้านายและแม่ยายเองก็ล้อเลียนเขาเรื่องป้า และเธอก็สั่งให้ลูกสาวเธอหย่ากับเขาทันที เมื่อป้าได้ยินเข้า เธอก็คุกเข่าและกราบขอร้อง ลูกชายของเธอไม่เกี่ยวด้วยเลย ทั้งหมดคือความผิดของเธอคนเดียว แต่แม่ยายของลูกชายก็ไม่ฟังและไล่เธอไป เธอต้องกลับไปอยู่กับลูกชายคนเล็ก ซึ่งเขาเองก็โกรธที่เธอไปเป็นแม่บ้านให้ลูกชายคนโต เขามองว่าป้ารักพี่ชายมากกว่าเขา ทั้งสองทะเลาะกันแรงมากจนป้าเกิดไออย่างรุนแรง ภรรยาลูกชายคนเล็กจึงไปซื้อยามาให้ และเมื่อเธอไปตรวจ หมอก็บอกว่าหัวใจของเธอไม่แข็งแรง เธออาจจะหัวใจวายตายเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเจออะไรหนักๆ เมื่อรู้แบบนั้น ป้าจึงรีบโทรหาภรรยาของลูกชายคนโต เธออยากเจอเขาก่อนตาย แต่ว่าวันนี้เขาไม่ได้กลับบ้าน ป้าไปยังบริษัทของเขาเพื่อขอพบลูกชาย คนในบริษัทและยามพยายามพาเธอออกไป แต่เธอก็ขัดขืน เธอจะต้องเจอลูกชายให้ได้ถึงจะยอมไป ทันใดนั้น ผู้บริหารก็ผ่านมาเห็นเข้า เขาจำเธอได้และรีบคุกเข่าต่อหน้าป้าทันที ป้าขอร้องว่าเธออยากพบลูกชายก่อนตาย แต่มันก็ไม่มีใครเลยที่เห็นเขา ตัดมาที่รายการแข่งด่า ผู้คนต่างมากมายประท้วงให้ป้าออกจากรายการ คนที่ทิ้งลูกชายให้ลำบากไม่ควรมีที่ยืนในสังคม รายการแข่งด่าตอนสุดท้ายได้เริ่มต้นขึ้น แต่ป้ากลับยังมาไม่ถึง อาการของป้าเองก็หนักมากขึ้นเรื่อยๆ ตัดมาที่ลูกชายคนโต เขามานั่งกินเหล้าอยู่ในรถ ชีวิตเขามันล้มเหลว เขาต้องสูญเสียแม่ไปในตอนเด็ก แล้วมาตอนนี้ก็ภรรยากับลูก เขาจึงได้ตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตาย เขาได้ขับรถชนกำแพงและสลบไป กลับมาที่รายการ ป้าได้มาถึงสตูดิโอในที่สุด แต่ร่างกายของเธอไม่ได้พร้อมที่จะแข่งเลยสักนิด เธอต้องเผชิญหน้ากับหญิงแก่อีกคนที่เก่งไม่แพ้กัน การแข่งยิ่งยากเข้าไปใหญ่ เพราะครั้งนี้เธอต้องเล่นบทแม่กับลูกชาย ซึ่งอีกฝ่ายก็ล้อเธอเรื่องที่ทิ้งลูกไป พอถึงตาเธอที่ต้องด่ากลับ เธอก็ถึงกับพูดไม่ออก ชายที่เคยโดนเธอด่าบนรถไฟก็ได้ปาไข่ใส่เธอ และแทนที่เธอจะด่ากลับไฟแลบเหมือนเคย เธอกลับยอมรับผิด และบอกว่าคำด่าทุกคำมันถูกต้อง เธอทิ้งลูกชายและทำให้ชีวิตเขาพังจริงๆ เธอทนไม่ไหวถึงกับร้องไห้ออกมา ขณะเดียวกัน ลูกชายคนโตก็รอดมาได้เพราะถูกช่วยไว้ คนมากมายที่ได้ฟังป้าพูด พวกเขาก็ซาบซึ้งเป็นอย่างมาก นั่นทำให้อีกฝ่ายถึงกับเงียบ และป้าก็กลายเป็นฝ่ายชนะ แต่แล้วเธอก็ได้ไอออกมาเป็นเลือดและสลบไป เธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที ลูกชายคนโตเองก็รีบมุ่งหน้ามาหาเธอ เขาเข้าใจและยอมยกโทษให้เธอแล้ว ลูกชายคนเล็กเองก็สัญญาว่าเขาจะไม่เล่นพนันและทำให้ป้าลำบากอีกต่อไป ในตอนนี้ป้าถูกล้อมรอบด้วยครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้ง เวลาได้ผ่านพ้นไปในที่สุด ป้าก็ฟื้นขึ้นมาและรักษาตัวจนหายป่วย เธอได้ออกจากโรงพยาบาลและกลายเป็นคนดัง แม่ของผู้บริหารเองก็มาขอโทษเธอต่อหน้าทุกคน รวมถึงคืนเงินทั้งหมดและจ่ายหนี้ให้ลูกชายคนเล็ก แม่ยายเองก็เข้าใจเธอและมาขอโทษ ในตอนจบ เธอได้ขึ้นรถเพื่อเดินทางไปยังอเมริกา เพื่อผ่าตัดหัวใจ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ